สวัสดีค่ะ เจอกันอีกคลิปนะคะ แม่บ้านจิงโจ้ค่ะ วันนี้แม่บ้านจิงโจ้จะมาทำพริกน้ำปลาทำยังไงให้พริกน้ำปลาอร่อยนะคะ อุปกรณ์เครื่องปรุงที่แม่บ้านใช้ก็คือจะมีมะนาวนะคะ แล้วก็จะมีพริก วันนี้แม่บ้านใช้พริกขี้หนูสวนสีแดงนะคะ แล้วก็พริกชี้ฟ้าสีเขียวค่ะ แล้วก็จะมีกระเทียมนะคะ และขาดไม่ได้คือน้ำปลาค่ะ และเคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งที่แม่บ้านใช้นะคะ ก็คือน้ำตาลค่ะ สัดส่วนที่เราจะใช้นะคะ อย่างแรกก็คือเราต้องหั่นพริกก่อนนะคะ มาหั่นพริกกันค่ะ หั่นให้ละเอียดนะคะ เพื่อที่ว่าความเผ็ดของพริกจะได้กระจายไปกับน้ำปลานะคะ ก็มาหั่นพริกแดงกันนะคะ ส่วนประกอบที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งของพริกน้ำปลานะคะ ก็คือกระเทียมค่ะ เราจะมาหั่นกระเทียมกันนะคะ พอเราได้พริกกับกระเทียมแล้วใช่ไหมคะ เราก็จะใส่ลงไปในถ้วยเลยค่ะ พริกกับกระเทียมใส่ได้เยอะเท่าที่คุณชอบนะคะ ชอบมากชอบน้อยก็ใส่ได้เลยค่ะตามใจ แต่สัดส่วนที่แม่บ้านจะใช้ทำพริกน้ำปลานะคะ ก็คือน้ำปลา น้ำปลานะคะ น้ำปลาสองช้อนโต๊ะค่ะ น้ำมะนาวสองช้อนโต๊ะนะคะ น้ำมะนาวกับน้ำปลาแม่บ้านใส่เท่ากันนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้น้ำปลาเขาเค็มมากนะคะ กินเค็มมากก็ไม่ดีเนาะสุขภาพค่ะ เนี่ยค่ะ
น้ำมะนาวสองช้อนโต๊ะ
เพื่อให้ เขาไม่ต้องเค็มแหลมมากนะคะ เราจะตัดน้ำตาลเข้าไปปลายช้อนชาค่ะ เนี่ยค่ะ หรือถ้าใครชอบความหอมของกลิ่นมะนาวก็จะใส่เปลือกมะนาวลงไปแช่ไว้ด้วยก็ได้นะคะ แต่ว่าอย่าแช่ไว้นานนะคะ เปลือกมะนาวเพราะว่ารสเขาจะเปลี่ยนนะคะ และจะไม่อร่อย เนี่ยค่ะ พริกน้ำปลาง่ายๆที่มีไว้คู่ครัวไทยตลอดนะคะ ช่วยชูรสอาหารค่ะ